สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผม Backpacker TV นะครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการใช้งานโปรแกรม Flash Professional นะครับ CS 6 4 3 อะไรก็ได้แล้วแต่ใครจะใช้นะครับ ส่วนผมใช้ CS 6 นะครับวันนี้ก็ไม่ได้สอนใช้งานหรอก แต่ว่าจะเป็น trick เล็กๆ น้อยๆนะครับสำหรับการทำแอนิเมชันนะครับ ก็เป็นการเปลี่ยนร่างตัวละครนะครับ ที่ใครได้ดูโดราเถื่อนไปก็จะเห็นนะครับ ก็มีคนขอมานะครับ ให้ทำคลิปสอนหน่อยก็ทำให้ดูนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ครับประมาณนี้ครับ ฟึบเห็นไหมครับ ก็จะเปลี่ยนร่างด้วยความรวดเร็วนะครับฟึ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 บนะครับ จากโดเรมอนเปลี่ยนร่างเป็นโดเรแมนนะครับ อันนี้ก็เวอร์ชันไหนก็ไม่รู้นะครับวาดเล่นเล่นก็จะเป็นสภาพอย่างนี้นะครับฟึบฟึบฟึบโอเค โอเคนะครับ อันดับแรกนะครับ ก็ เข้าที่ตรงนี้นะครับ Action Script 3 ไปจัดไปนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ หน้าต่างไม่มีอะไรนะครับ เปิดหน้าต่างใหม่ขึ้นมาก็จะเป็นอย่างนี้ โอเค จากนั้นนะครับก็ มาที่นี่เลย Pen Tool วาดตัวละครของเราไป1ตัวนะครับ แล้วแต่เราจะวาดนะครับวาดอะไรก็ได้ วาดอย่างนี้นะครับ นี่คือตัวละครของเรานะครับ สมมติเอานะครับ แล้วก็ มาที่ตรงนี้แล้วกด F5 นะครับ ปรับไปเรื่อยๆเลย โอเคประมาณ25พอนะครับ แล้วแต่ใครจะเท่าไหร่ก็ได้นะครับ ผมใช้ 25 แล้วก็มาตรงประมาณ 26 นะครับ แล้วกด F6 ไปทีนึง F7 F7 นะครับ ขออภัย F7 กด F7 ไปทีนึงนะครับ ก็จะเป็นการเปลี่ยนภาพใหม่นะครับ หลังจากที่เราเปลี่ยนภาพใหม่แล้วนะครับ แล้วก็มาที่ตรงนี้นะครับ Onion Skin นะครับ คลิกไปทีนึงปุ๊บ ก็จะเห็นภาพก่อนหน้านี้ เห็นไหมครับ ภาพก่อนหน้านี้ โอเค แล้วก็จะวาดตัวละครต่อไปนะครับ ก็จะเป็น ยังไงดี อย่างนี้ดีกว่า ตัวละครต่อไปของเรานะครับ ก็จะเป็นเมื่อมันแปลงร่างแล้วนะครับ ขออภัย อย่างนี้นะครับ นี่เลย นี่กลายเป็นโอเรนเจอร์ <laughs> ใครเกิดทันก็จะ ได้ดู ใครเกิดไม่ทันก็ไม่ดู โอเค หลังจากที่วาดแล้วนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ปุ๊บ ถ้าสังเกตว่า เฮ้ยทำไมรำคาญสรุปภาพไหนงงจังก็คลิกนี่ออกไปปุ๊บ แล้วก็จะได้ภาพอย่างนี้ปุ๊บ เห็นไหมครับ แปลงร่างเป็นตัวนี้ เห็นไหมครับ ชึบลงมาที่ประมาณ 50นะครับ ให้มันเท่ากันอาจจะดีที่สุดนะครับ ก็กด F5 ไปนะครับ ภาพละ 50 นะครับ โอเค ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ แล้วแต่ลืมบอกใครปรับ frame rate เท่าไหร่ก็ได้นะครับ ผมปรับ 30 เพื่อความสมจริงของแอนิเมชันนะครับ ก็ได้ประมาณนี้ แล้วก็มาคลิกตรงไหนก็ได้นะครับ ของภาพแรกของเรานะครับ ก็คลิกไปนะครับ คลิกขวานะครับ แล้วก็กด Create Classic Tween ไป ก็จะเป็นสีม่วงๆอย่างนี้นะครับ มาที่เดียวกันฝั่งนี้มั่งก็กดคลิกเหมือนกันนะครับ โอเค ขอย้ำว่าใช้แค่ layer เดียวนะครับ อย่าไปใช้หลาย layer แล้วมันจะงง โอเคนะครับ จากนั้นก็ มาที่ประมาณตรงนี้นะครับ แล้วกด F6 ไปทีหนึ่งมาที่ 20ปุ๊บ F6 แล้วก็ F6 แล้วนะครับ แล้วก็มาคลิก F8 อีกทีหนึ่ง โอเค ส่วนเมื่อกี้ก็ไม่ต้องอะไรก็กดโอเคไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็มาที่เบลอนะครับ ตรงนี้เบลอ หลังจากเบลอนะครับ แล้วก็ปรับ แล้วแต่เรานะครับ ผมก็ปรับประมาณนี้แล้วกัน โอเค ปุ๊บก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ฟึบ สังเกต ฟึบ แต่อาจจะยังไม่สวยใช่ไหมครับ ตรงนี้ ซึบ มันจะเร็วไป แล้วก็มาตรงนี้อีกทีหนึ่งครับ F6 เหมือนเดิมครับ ตรงนี้ดีกว่า จะสวยกว่า โอเค F6 นะครับ แล้วก็ F8 นะครับ เมื่อกี้ลืมบอกตรงนี้ก็ไม่ต้องตั้งชื่อแล้วแต่เรานะครับ ตรงนี้ก็ Movie Clip นะครับ แล้วก็โอเค ก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วก็ปรับเบอร์ เมื่อกี้เราจะเป็นแนวนอน มาครั้งนี้เราก็เป็นแนวตั้งนะครับ อันนี้ โอเค คราวนี้ก็มาแนวตั้งนะครับ นี่แนวตั้ง ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ซึบ โอเค เห็นไหมครับ ปึ๊บ เรียบร้อย อ่ะ ลองเล่นดู ฮึบ ชึบ โอเค เห็นไหมครับ แปลงร่าง แปลงร่าง ก็แปลงร่างอีกทีนึงอ่ะ แปลงร่าง โอเค รู้แล้วแปลงร่างครับ ก็เทคนิคก็มีแค่นี้นะครับ โอเค สำหรับใครที่ <laughs> อยากรู้วิธีอะไรต่างๆ ก็ คอมเมนต์ไลค์กันเข้ามาเยอะๆนะครับ ก็จะถ้ามีเวลาก็จะมาสอนให้นะครับ ผมนะครับ KJSTUDIO หรือ Backpacker TV ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามผลงานของผมนะครับ สวัสดีครับ